สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับทีมงานจาก realsmart Academy ค่ะ วันนี้นะคะยังอยู่กับ TikTok Shop Seller Center กันเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าวันนี้เราเอาวิธีการ Health Check หรือว่าตรวจสภาพร้านค้าของเรามาบอกกันค่ะ การตรวจสภาพหรือว่าการเช็คข้อมูลภาพรวมเนี่ย อย่างน้อยเนี่ยมันก็สามารถที่จะช่วยให้เราเนี่ยรู้ได้ว่าตรงจุดไหนที่เราควรจะใส่ใจ หรือว่าจุดไหนบ้างที่โอเคดีแล้ว จุดไหนที่เราควรจะแก้ไขหรือปรับแก้หรือต้องเข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิด เราก็สามารถจะมองจากภาพรวมได้เหมือนกันถูกไหมคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง realsmart Academy ด้วยนะคะขั้นแรกนะคะก็ให้เข้ามาในหน้าของ TikTok Shop Seller Center กันก่อนค่ะ พอเข้ามาเสร็จแล้วนะคะ ให้เราไปดูแท็บเมนูด้านบนได้เลยนะคะคำว่ารายงานข้อมูล และเราก็ให้เลือกคำว่าภาพรวมได้เลยค่ะ โอเค พอเข้ามาในหน้านี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆ ไล่ไปทีละ step นะคะ เรามาดูฝั่งขวามือก่อนค่ะ ฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นส่วนในการเลือกวันที่หรือว่า period ที่เราต้องการจะดูนั่นเองค่ะ สามารถเลือกเป็นวัน สัปดาห์ เดือน หรือว่าแม้แต่กำหนดเองก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือว่าจะเป็น 7 วันหรือ 28 วันที่ผ่านมาก็ได้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราลองเลือกเป็น 28 วันเนาะ พอเราเลือกข้อมูลมาแล้วนะคะ เขาก็จะแสดงหน้าตาแบบนี้ อันนี้ต้องบอกไว้นิดนึงค่ะ ชี้แจงไว้ก่อนว่าตัวที่เรา demo หรือทำให้ดูเนี่ย ตัวหลังบ้านตัวนี้อาจจะไม่ได้เกิดการยอดขายจริง ๆ ใด ๆ นะคะ แต่ว่ามีการลงคอนเทนต์บ้าง เพราะฉะนั้นข้อมูลอาจจะไม่ได้ครบถ้วนขนาดนั้น แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยดูเพื่อเป็นไอเดีย แล้วก็เอาไปปรับใช้กับตัวหลังบ้านของเรากันเองได้ค่ะ เรามาดูกันค่ะ ในส่วนของแนวโน้ม หมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลา 28 วันที่ผ่านมา ของช่องเรามันเป็นยังไงบ้าง มีเกิดรายได้อะไรบ้าง เกิดรายได้ไหม แล้วก็รายได้จาก Shopping Center มันจะมีฟีเจอร์ที่ชื่อ Shopping Center นะคะ โดยเขาให้นิยามในส่วนนี้ว่ารายได้ของ Shopping Center เกิดขึ้นผ่านช่องทางการของการ์ดสินค้าวิดีโอหรือ live stream จากหน้าช็อปบน TikTok นะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ที่เขายกตัวอย่างมาให้เนาะ ถ้าเกิดว่าใครที่ทำฟังก์ชันนี้หรือใช้ฟีเจอร์ฟังก์ชันนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นว่ารายได้เนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะ ต่อมาค่ะ ถ้าเรากดคลิกตรงนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นกราฟแบบนี้ข้างล่างให้นะคะ เป็นลูกศรติ๊กแบบนี้เทียบกับรายได้ แล้วก็ยอดการดูผลิตภัณฑ์ขึ้นมาค่ะ โดยเขาให้นิยามนะคะของคำว่ายอดการดูผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คือหมายถึงจำนวนการดูผลิตภัณฑ์ที่ได้รับในวิดีโอสั้น การจัดแสดง การ live stream ในระหว่างช่วงระยะเวลาที่เราเลือกไว้นั่นเองค่ะ โดยเขาเนี่ยมี stat ข้างล่างบอกด้วยนะคะว่าในช่วงเทียบกับระยะเวลา 28 วันที่ผ่านมาเนี่ยมันดีขึ้นไหมหรือว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ มันก็สามารถดูได้อีกว่าโอเค มีการเข้าถึงผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเท่าไหร่บ้างค่ะ โดยเขาให้คำนิยามกับคำว่าการเข้าถึงผลิตภัณฑ์ก็คือจำนวนครั้งที่มีการคลิกผลิตภัณฑ์ในวิดีโอ การจัดแสดงหรือว่าแม้แต่การ live stream มีการกดคลิกไปยังตะกร้านั้นนะหรือว่าสินค้าเนี่ยมากน้อยเท่าไหร่ค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยเขาก็มี stat อื่นๆให้เราดูอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อผลิตภัณฑ์ หน่วยนับขายคำสั่งซื้อที่เกิดขึ้นค่ะ หรือว่าแม้แต่อัตรารีวิวเชิงลบที่เกี่ยวข้องกับผู้ขายเนี่ยก็ขึ้นให้เราดูเช่นเดียวกันค่ะ โดยถ้ามีนะคะมันก็จะขึ้นมาเป็นเส้น กราฟแบบนี้ให้เราเทียบดูค่ะ ถัดมานะคะก็เป็นส่วนของสินค้าน่าจับตามองในส่วนของข้างล่างนี้นะคะ ต้องแจ้งไว้ก่อนนะคะว่าตัวที่เรานำมาโชว์หรือว่าตัวที่ demo เนี่ยข้อมูลมันอาจจะไม่ได้ครบถ้วนแต่ของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะขึ้นมาครบถ้วนทั้งหมดนะคะ อย่างน้อยนะคะก็ให้เก็บไว้ดูเป็นตัวอย่างหรือว่าได้แนวคิดในการนำกลับไปใช้นะคะ ในช่องนี้นะคะก็จะแสดงว่าลำดับสินค้าเป็น ranking ว่าสินค้าตัวไหนในร้านค้าเราที่น่าจับตามองบ้าง หรือว่าโดดเด่น มีคนซื้อเยอะคนสนใจเยอะในของร้านเรานั่นเองค่ะ อย่างน้อยเราก็จะได้รู้ว่าโอเค สินค้าตัวไหนที่เราควรจะโปรโมทหรือว่าสินค้าตัวไหนที่เรารู้สึกว่ามันแผ่วแล้ว เราอาจจะทำการโปรโมทมากยิ่งขึ้นไหมค่ะอย่างน้อยเราก็จะได้รู้ก่อนว่าไม่คิดไปเองเนาะว่าโอเค เราคิดว่าสินค้าตัวนี้ขายดีแน่ๆ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ใช่เลย พอมาจัดอันดับแล้วมาดูภาพรวมแล้วเนี่ยตัวนี้อาจจะอยู่อันดับ 2 อันดับ 3 หรืออันดับ 4 ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจิ้มไปให้ถูกจุดน่าจะดีกว่าค่ะ ซึ่งในส่วนนี้ถ้าเราอยากจะดูลึกเข้าไปอีกเนี่ยก็สามารถกดคำว่าวิเคราะห์สินค้าตรงนี้ได้เลยนะคะ เขาก็จะพาเราเข้าไปในหน้าของการเจาะลึกในส่วนของสินค้าเข้าไปมากขึ้นค่ะ หรือว่าในตัวคอนเทนต์ไหนที่มีคนดูเป็นยังไงอะไรเงี้ยบ้างค่ะ ก็สามารถเจาะลึกเข้าไปได้มากขึ้นค่ะ ถัดมานะคะ เขาก็จะมาช่วยเราค่ะในการวิเคราะห์ช่องทางสร้างรายได้กันค่ะ โดยเขานะคะก็จะแบ่งออกมาเป็นก้อนที่เขียนว่ารายได้เนี่ยก็คือหมายความว่ารายได้รวมทั้งหมดนะคะ ที่เกิดขึ้นในร้านของเราในช่วง period ที่เราเลือกนะคะ อีกช่องนึงเนี่ยก็จะแบ่งเป็นรายได้ที่เกิดจากการโปรโมทเอง หมายความว่าเราลงคอนเทนต์เอง เราไลฟ์เอง หรือว่าเราทำคอนเทนต์ด้วยตัวเองในช่องของเราเองนั่นเองค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นรายได้ที่เกิดจากการ Affiliate หมายความว่าอาจจะมีคนเอาสินค้าเราไปทำ Affiliate แล้วได้รายได้จากส่วนของ Affiliate เท่าไหร่เนี่ยเขาก็จะนำสองส่วนนี้มารวมกัน แล้วก็จะเกิดเป็นรายได้ของช่องนั่นเองค่ะ ในส่วนของข้อมูลเกี่ยวกับช่องทางสื่อสารของทางร้านนะคะ อย่างที่บอกช่องทางสื่อสารของทางร้านของเรา หลักๆ ก็จะมี 2 อย่างด้วยกันก็คือไลฟ์กับวิดีโอนั่นเองค่ะ ถ้าใครที่มีไลฟ์ก็จะมีช่องของรายละเอียดขึ้นมาว่าโอเคไลฟ์ไหนที่ดี มียอดขายเท่าไหร่รายละเอียดคนวิวประมาณเท่าไหร่มีผู้ติดตามมากขึ้นเท่าไหร่ประมาณนี้ค่ะ มันก็เป็นเช่นเดียวรายละเอียดเดียวกันกับของส่วนของวิดีโอนะคะว่าจะจัด ranking มาว่าโอเค ยอดวิวของวิดีโอเนี่ยตัวไหนที่มียอดวิวที่ดีทำรายได้เท่าไหร่ แล้วก็เกิดผู้ติดตามมากขึ้นเท่าไหร่ค่ะ ถ้าเราอยากดูลึกเข้าไปอีกก็กดคำว่าวิดีโอเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลย เขาก็จะพาเราไปหน้าของวิเคราะห์ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนถัดมาในส่วนนี้ของฝั่งทางทีมงานเนี่ยจะไม่ได้มีข้อมูล Affiliate บอกเราว่ามันเป็นตัว demo เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ได้เห็นข้อมูลอย่างครบถ้วนนะคะ ในส่วนนี้ก็จะมีเหมือนกันค่ะว่าก็จะเป็นการจัด ranking หรือว่าการบอกว่าโอเค คนที่เอาสินค้าเราไป Affiliate เนี่ยร้านไหนหรือว่า Creator ไหนเนี่ยเขาทำไว้ดีที่สุดดีมากเป็นยังไงอันดับเท่าไหร่ หรือว่าได้ยอดเท่าไหร่ประมาณนี้ค่ะเขาก็จะ list มาอยู่ตรงส่วนนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถดูวิเคราะห์ Creator ต่อไปได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเจ้าส่วนของภาพรวมเนี่ยหรือว่าเราเรียกว่า health check เลยเนาะของร้านเราเนี่ยมันถือว่าสำคัญมากๆนะคะ เราอาจจะไม่ได้มีเวลาเข้ามานั่งดูจี้ไปทุกๆ จุด แต่ว่าอย่างน้อยพอเข้ามาในหน้านี้เราสามารถรู้ได้เลยว่าโอเค แนวโน้มของร้านเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้ว รายได้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วในช่วงที่ผ่านมาวันที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง เราก็สามารถดูภาพรวมได้เลยค่ะ อย่างน้อยเนี่ยก็เห็นเลยว่าสินค้าตัวไหนที่เราควรที่จะทำการตลาดกับมันต่อ สินค้าตัวไหนที่อย่างน้อยลูกค้าเนี่ยกำลังสนใจ เราก็จะได้ชี้เป้าได้อย่างถูกต้องค่ะ ก็หวังว่านะคะคลิปนี้เนี่ยก็จะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะคะที่เข้ามาชม ยังไงนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์ก็รบกวนกด Like กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้กับช่อง realsmart Academy ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดสาระความรู้ดีๆที่เราตั้งใจจะเตรียมมามอบให้ทุกคนเลยค่ะ ยังไงวันนี้นะคะทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าเกิดไม่มีคำถามอะไรเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนก็ตาม สามารถถามได้หมดเลยนะ แล้วยังไงพบกันนะคะในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ